ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะน้าจอยฝันนะคะ ฝันว่าไปเอาเลขอยู่ต้นไม้นะคะต้นเก้างวดที่แล้วก็ไปเอาอยู่ต้นไม้นะคะ เลข135นะคะ เลขออก31นะคะสำหรับงวดนี้ฝันอีกแล้วไปเอาเลขอยู่ต้นไม้ต้นเก้านะคะ3ตัวหางเดียวนะคะสำหรับน้องคาดนะคะน้องคาดฝันว่าเลข ข้างเครื่องบินนะคะเลขอยู่ข้างเครื่องบินจำได้แม่น มีเลขตั้ง6 7ตัวนะคะจำได้เลยนะคะ เป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เลยเด้อพี่น้องทั้งน้าจอยทั้งน้องคาดทั้งน้องแท่น ได้ยินข่าวว่าน้าจอยฝันกู้แล้วไปมั่น
บ่ค่ะ
ฝันแต่มื้อใดน้าจอยได้ยินข่าวว่าฝันตั้งกล้องอย่างเดียวจักฝันส่ำใดเด้นี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เป็นตา จ้าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ไปเอาเลขที่ต้นไม้ต้นเก่านั่นแหละ
อืม
อันที่ว่า135นั่นล่ะไปเอาต้นไม้ต้นเก่า
แม่น
บาดนี้ ไปเอาเลขที่ต้นไม้ต้นเก่านั่นล่ะ ลูบไปลูบมา เห็นตาเทพตื่นตาเทพว่าซั่น
น้าเทพมาอ้าวแสดงว่าน้าเทพบ่ทันไปเกิด
แม่น
เจ้าถามเพิ่นบ่เพิ่นได้กินข้าวสากบ่ว่าหั้น
บัด บ่ได้ถามกันเลย
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า อัน ไปเฮาเลยว่าปะเฮาไปเอาเลขตาเทพ มึงไปเอาต้นใดล่ะพะนะ
อืม
เนี่ยต้นเก่าข่อยนี่ข่อยได้เลขเนี่ยเลยว่าจั่งซี้ล่ะ อันมึงสิซื้อตัวใด เลยว่าจั่งซี้
เราเป็นคนเว้าช้าๆเนาะน้าเทพเนาะเว้าช้าๆ
บัดนี้เลยว่าอันลูบไปลูบมาเลยเห็นอัน974
อ๋อขึ้นอยู่ต้นไม้ต้นเก่าแม่นบ่
แม่น
974
แล้วบัดนี้เลยว่า อันตาเทพอันข่อยเมียกันเด้อเอ้อหมานๆเด้อพะนะ <laughs>
อืม
เลยว่าอันซื้อเหล้ามาให้กูกินนำเด้อขวดหนึ่งแล้วว่าจั่งซี้คันมึงหมานมึงซื้อเหล้ามาให้กูกินนำเด้อขวดหนึ่ง
บ่เอาแล้วโตเลาบ่บอกเลขบ่
แล้วว่า
อ้าวตอนเลาตายเลาอายุเท่าใดกัน47บ่
47
แม่มันคือตัวเดียวกันกับเลขต้นไม้เนาะน้าเทพอายุ47ปี เลาบ่บอกเลขเลาเป็นผู้พาเจ้าไปเอาอยู่ต้นไม้
แม่นต้นเก่านี่แหละ
ต้นไม้ต้นเก่า
แม่น
เห็นเลข3ตัว 974บ่เห็น2ตัวบ่
แม่น บ่
2ตัวบ่มีเลย แล้วน้าเทพก็บ่เว้าหยังเลย
บ่เว้าหยังเลย
อืม งวดบางหันมันเป็น135เนาะ
แม่น
มันออก มันออก มันออก3
31
มันออก31ต้นเก่าเด้อพี่น้องมันเป็น135มันออก31แล้วงวดนี้มันเป็น974ค่ะตัดมันก็สิเป็น97 94 74มันชัดเหมือนทุกตัวบ่นะจอย
ชัดหมดทุกตัว
เลข3ตัวชัดหมดทุกตัว น้าจอยฝันซ้ำนี่มันบ่
แม่นค่ะ
ถ้าเว้าเรื่องอายุนาเทพมันก็47เนาะมันก็ตัวเดียวกันเฮาสิบ่เขียนเนาะย่านเลขหลายตัว
แม่น แม่น
หันไปทางแม่ทัพได้บ่เนี่ย คาด ฝันเข้าสองงวดไปเล่าทั้งเมิดงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ มื้อนี้ เป็นวันที่12เลขเล่าก็จะออกน้องคาดฝันบ่
ฝันครับ
ฝันจังไดค่ะ อาจารย์แทนอย่าเฮ็ด อย่ากวน
ฝันว่าได้ไปเที่ยวขอนแก่นครับ
เฮ้ยไปเที่ยวขอนแก่นไปกับไผ
แบบว่าฝันมาก็อยู่รถทัวร์เลย
ฮะ ตื่นขึ้นมาก็อยู่ทั้งรถทัวร์
บัดนี้มาจอดกาฬสินธุ์เป็นสนามเครื่องบินครับ
จอดกาฬสินธุ์เป็นสนามเครื่องบิน
เป็นกาฬสินธุ์อันขอนแก่น
กาฬสินธุ์มาขอนแก่นหรือขอนแก่นไปกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ไปขอนแก่น
ขี่รถทัวร์จากกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นไปสนามเครื่องบิน
ครับ ครับ
สิไปหาผู้ใดอยู่เครื่องบินอยู่สนามบิน
ไปฮอดเห็นแต่เครื่องบินลำเดียว
จ้า
เป็นรุ่น Airbus A380
มีคือจำได้ครับ
แต่ว่ามันมีต่อ เป็นสีดำ
อันใดต่อสีดำเลขบ่
ครับ
เดี๋ยวเด้อยายจดก่อน เป็นรุ่น380บ่
ครับ
380เราไม่ต่อไปอีกเป็นตัวใด
957แล้วก็03ครับ
แม่คือจำได้ครับมันเลข6ตัวคนนี้น่ะ มันเขียนต่อกันยาวเลยติเป็นเลข6ตัวเลยบ่
ครับ
คือมันเป็น380แล้วก็957แล้วก็03จังซี่บ่
ครับ
แม่เขียนจังไดพี่น้อง
เขียนตัดเอาเลยนะลี่
บ่เขียนให้เป็น6ตัวก่อนเป็น957บ่ แล้วก็ต่อเป็น03มันบ่เดี๋ยวเด้อยายเขียนแบบนี้ถูกบ่
ครับ
ที่แรกมันเป็นจังซี่แมันบ่
ครับ
บัดนี้เวลาตัดสิให้ตัดทีละเป็น3คู่บ่
ครับ แล้วแต่ครับ
แล้วแต่เลขทั้งหมดมันเป็นตัวสีดำหมดเลยติอยู่ข้างเครื่องบินมันบ่
ครับ
น้าจอยเจ้าฝันซ้ำนี่มันบ่
ค่ะ
ว่าเป็นหยังผ้านี้เลย <laughs> มันเสียงดัง คือจำได้คักแต่ฝันตอนใด ตอนตีใดลูก
ตอน ตี 2ตี 3ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ครับ
เลขทั้งหมดมีแต่ตัวสีดำแมันบ่
ครับ
มันอยู่ข้างเครื่องบินแมันบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้ยเลขต่อกันอยู่นี่มันบ่แม่น6เด้อพี่น้องมันเป็น8ตัว ถ้าตัดมันจะเป็น380แล้วก็เป็น 97 957เขียนจังซี่บ่ผิดเด้อเนาะให้เพิ่นตัดเอาเองเนาะ น้องคาดฝันว่าขี่รถทัวร์จากกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นไปสนามบินเบิ่งพี่น้องสิสรุป น้าจอยฝันว่าไปเอาเลขต้นไม้ต้นเก่านะคะ ต้นที่ให้งวดที่ผ่านมาเป็น135เลขออก31นะคะสำหรับงวดนี้น้าจอยไปกับน้าเทพที่ตายแล้วที่ตกต้นไม้ตายอายุ47ปีไปเอาได้เลข3ตัวหางเดียวคือ974นะคะน้องทิยาตัดหาย97 94 74นะคะ สำหรับน้องคาดฝันว่านั่งรถทัวร์จาก กาฬสินธุ์ไปสนามบินขอนแก่นนะคะ เลขอยู่ข้างเครื่องบินเป็น380 957แล้วก็ขีด03นะคะนนทิยาตัดลงมาเป็น3คู่มี380 957กับ03นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของน้าจอยบางครั้งกลับไปเพื่อนบ้านบางครั้งกลับไปรัฐบาลไทยแต่ว่าแนวทางของน้องคาด 90% มันจะไปเพื่อนบ้านจะไปประเทศลาวนะคะ FC พิจารณาเด้อค่ะนนทิยาตัดให้เป็นเลข3คู่แต่ว่าจะบ่ตัด2ตัวให้นะคะถ้าตัด2ตัวมันจะมี80มี57มี03นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือ ไปเที่ยวประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ น้องคาด ตัดให้แล้วเป็น380เป็น57 957กับ03น้องคาดมักตัวใดลูก
มัก380
อ๋อมัก380เพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก เพิ่นชอบ380นะคะ มักชอบ380พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะมันเป็นเลข8ตัวนะคะอยู่ข้างเครื่องบิน อาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลัง อาจจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็บ่รู้นะคะ อาจจะไปเที่ยวประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ นนทิยากับท้ายถ้ำให้เป็นแนวทางนะคะก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะน้าจอยเพิ่นก็ฝันหน่อยๆนะคะ เลข ไปขอเลขอยู่ต้นไม้เป็น974นะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆ กับน้องคาดนะคะ ให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้องคาดนะคะ